กันที่ผลตอบรับด้านการประกอบธุรกิจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับสถานประกอบการย่านกลางเมืองหาดใหญ่ปลื้มเศรษฐกิจฟื้นตัวต่อเนื่องหลังนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ขาดสายโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ ไปดูบรรยากาศการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอำเภอหาดใหญ่ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการธุรกิจทัวร์ร้านนวดร้านอาหารรถรับจ้างปลื้มใจและมีความหวังนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาไม่ขาดสายโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว 3 วันที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ฟังเสียงตอบรับจากสถานประกอบการทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ย่านถนนเสน่หานุสรณ์และถนนธรรมนูญวิถีครับหรือบริเวณหน้าห้างลีการ์เด้นหาดใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกปลื้มและดีใจที่เศรษฐกิจในหาดใหญ่กลับมาฟื้นตัวคลึกครื้นอีกครั้งหลังต้องรับมือกับโควิดเนื่องจากต้องปิดกิจการและขาดรายได้เป็นเวลานานตอนนี้กลับมายิ้มได้ครับเนื่องจากว่าชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวและก็จับจ่ายซื้อของจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ไงบ้างคะผลตอบรับหลังจากที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้แล้วค่ะ
ก็ดีค่ะ ก็ดีในระดับหนึ่งป้าก็พอใจแล้วนะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันดีกว่านี้ ก่อนหน้านี้คือโควิดป้าหยุดไป2 ปีอะ ก็ดีใจป้ามาขายได้3 เดือนเองอะก็ดีใจหลังจากโควิดหลังจากเปิดเมือง ให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะ ทั้งคนไทยคนต่างชาติหาดใหญ่คึกคืนแล้ว ของกินก็อร่อยหาดใหญ่มีของกินอร่อยทั้งนั้นเลย
ก็ดีนะ พูดถึงหาดใหญ่ดีที่มีปัญหาก็ช่วงโควิดนั่นเอง นอกนั้นช่วงโควิดก็อยู่บ้าน ไม่ <laughs> มีงานอะไรทำ
แล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากที่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างคะผล
โอ้ดีมากผลตอบรับดีมาก ก็ หลายคนนะพูดถึงว่าทั้ง ธุรกิจการค้าพวกทุกอะไรก็ดี ดีไปหมด หาดใหญ่นี่ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็มีเงินหมุนเวียนมีทำให้เศรษฐกิจดีมาก ตอนนี้มาได้นะตอนนี้ไอ้ โควิดก็น้อยลง มีไม่มากตอนนี้มาเที่ยวได้เลยหาดใหญ่ปลอดภัย ไม่มีปัญหาอะไร
ด้านผู้ประกอบการธุรกิจทัวร์และร้านนวดบอกว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมักเข้ามาใช้บริการร้านอาหารและซื้อของทานเล่นริมทาง เนื่องจากชื่นชอบในรสชาติที่อร่อย และมักเข้าไปใช้บริการรถตุ๊กๆนำเที่ยว เพราะสามารถเลือกไปสถานที่ท่องเที่ยว หรือร้านอาหารในสงขลาได้ตามต้องการ และสามารถชมบรรยากาศได้ตลอดเส้นทางด้วย จากนั้นตบท้ายด้วยการนวดเพื่อสุขภาพ เพื่อผ่อนคลายหลังการท่องเที่ยวมาตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ที่ผ่านมานะคะ ภาครัฐเข้ามาช่วยกระตุ้นด้วยงานอีเวนต์ต่างๆมากมาย ทำให้สถานประกอบการทุกประเภทฟื้นตัวและกลับมาครึกครื้นอีกครั้งค่ะ